มีรายงานจากเรือนจำคลองเปรมว่า นายพเดช ริงรอด ผู้บัญชาการเรือนจำกลางคลองเปรมจัดพิธีเปิดโครงการสร้างพลังบวกหลังกำแพงโดยพลังแห่งดนตรีที่อาคารอเนกประสงค์ภายในเรือนจำกลางคลองเปรมเพื่อเป็นสวัสดิการสำหรับผู้ต้องขังเพื่อให้ผู้ต้องขังลดความวิตกกังวลผ่อนคลายความเครียดสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีให้กับผู้ต้องขังให้มีสุขภาพจิตที่ดีเป็นการนำกิจกรรมเสริมพลังบวกให้ผู้ต้องขังสร้างคุณค่าภายในตนเองรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเป็นการเสริมสร้างขวัญกำลังใจให้กับตนเป็นคนดีอยู่ในระเบียบวินัยของเรือนจำ โดยทางเรือนจำขอความอนุเคราะห์ทีมนักดนตรีจากเรือนจำพิเศษมีนบุรีซึ่งเป็นผู้ต้องขังที่มีความสามารถในการร้องเพลงและเล่นดนตรีมาแสดงให้ผู้ต้องขังที่เข้าร่วมโครงการได้รับชมมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งสิ้น 1,000 คนในระหว่างการทำกิจกรรมนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่ถูกคุมขังในเรือนจำก็ได้ร่วมกิจกรรมขึ้นเวทีร้องเพลงกับนายเสกสรรและเพื่อนผู้ต้องขังโดยเฉพาะบทเพลงโด่งดังของเสกโลโซอย่างเพลงใจสั่งมาทำให้บรรยากาศภายในกิจกรรมค่อนข้างครึกครื้นผู้ต้องขังมีความสุขพากันลุกขึ้นเต้นกันทั้งหมด 1,000 คนในวันเดียวกันนางเยาวภาวงศ์สวัสดิ์หรือเจ๊แดงน้องสาวคนรองของนายทักษิณได้เดินทางมาเยี่ยมนายทักษิณชินวัตรโดยเป็นการเข้าเยี่ยมครั้งที่ 22 นับตั้งแต่ถูกคุมขังตั้งแต่เมื่อวันที่ 9 กันยายนที่ผ่านมา นางเยาวภาเปิดเผยว่าได้รับการแจ้งจากเจ้าหน้าที่ว่านายทักษิณได้ร้องเพลงบนเวทีจริงและเมื่อสอบถามจากเจ้าตัวนายทักษิณระบุว่าขึ้นร้องทั้งหมด 3 เพลงโดยหลังร้องเพลงแรกมีผู้ต้องขังเรียกร้องให้อีกเพราะสนุกส่วนการร้องคู่กับเสกโลโซหรือไม่นั้นยังไม่ทราบชัดเจน สำหรับเรื่องสุขภาพของนายทักษิณอยู่ในเกณฑ์ปกติดีก็โอเคตามสภาพอยู่ในนั้นก็ไม่ได้สบายอะไรพร้อมได้ให้กำลังใจให้รักษาสุขภาพและมีกำลังใจเข้มแข็งส่วนกรณีที่มีชื่อของนายยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์ลูกชายเป็นหนึ่งในแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยนางเยาวภาบอกว่าขึ้นอยู่กับการพิจารณาของพรรคและตัวบุคคลโดยไม่ขอชี้นำเพราะลูกชายมีครอบครัวและตัดสินใจด้วยตนเองได้และตนได้วางมือจากการเมืองแล้ว
ร้องเพลงตัวท่านทักษิณได้ขึ้นไปร้องไหมคะ
ค่ะ ค่ะเห็น ก็ทางผู้คุมบอกเราก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันแต่ว่าถามท่านว่าร้องกี่เพลงท่านบอกว่าร้อง3เพลง ร้องเพลงแรกแล้วก็พวก เด็กกันข้างล่างก็บอกว่าเฮ้ยเอาอีกท่านก็เลยสนุกก็เลยร้องไปกับเขาด้วย <laughs> ร้องเรื่อง 2-3 เพลง
ได้ขึ้นร้องคู่กับพี่เสกบ้างไหมคะ
ไม่รู้เขายังไม่ได้ถาม <laughs> รู้ว่าร้องไป3เพลงค่ะ
ได้สอบถามเรื่องสุขภาพบ้างไหมคะ
สุขภาพ
คุณแดงค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
ไม่ก็คือก็ดูทั่วไปท่านก็โอเคเนาะตามสภาพอะค่ะใครคง อยู่ตรงนั้นมันก็คงไม่ได้สบายแล้ว
ค่ะได้ให้กำลังใจกันว่ายังไงบ้างคะคุณแดงค่ะ
ก็ให้รักษาสุขภาพแค่นั้นเอง
ท่านค่ะขอสอบถามเรื่องลูกชายท่านหนึ่งนะคะที่เห็นว่าน่าจะเป็นหนึ่งในแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยอะค่ะ
อันนี้มันคงแล้วแต่พรรคกับเจ้าตัวเขานะ เพราะว่า ทุกคนเขาก็แบบพูดถึงเขาก็เป็นตัวของตัวเองแล้วก็ มีครอบครัวมีอะไรแล้วเขาคิดเองได้ เราคิดแทนไม่ได้
กังวลเรื่องที่พรรคเพื่อไทยตอนนี้มีเลือดไหลออกนะคะกังวลสำหรับการเลือกตั้งปีหน้า
ไม่ตอนนี้คือไม่ค่อยได้สัมผัสเท่าไหร่นะฮะส่วนมากอยู่นอกวางมือแล้ว
ถ้าลูกชายต้องลงการเมืองเป็นหนึ่งในแคนดิเดตจริงๆตรงนี้ท่านคะแนนสนับสนุน แค่ไหนแล้วมีการบอกถึงสถานการณ์การเมืองแนะนำยังไงบ้างไหมคะ
ไม่ได้คุยอะไรเลยเพราะว่าเขา มีวุฒิภาวะพอค่ะ ไม่ได้คุยเลย
เป็นกำลังใจให้ลูกอยู่ตลอดเลยใช่ไหมคะ
อ้าวพ่อแม่ก็ต้องเป็นกำลังใจให้ลูกอยู่แล้ว แต่ว่าวันนี้ก็ไม่ได้ยุ่งไม่ค่อยรับรู้อะไรเท่าไหร่ ค่ะ เป็นห่วงแต่ท่านอย่างเดียว
ตัวท่านทักษิณได้มีข้อแนะนำอะไรฝากไปถึงลูกชายท่านไหม
ไม่ได้คุยกันเลยค่ะไม่ได้คุยเรื่องนั้นเลย